สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ 168 ชั่วโมงกับผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับนี่คือค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม 2564 วันนี้เราอยากจะนำเสนอเรื่องราวให้ชีวิตง่ายครับ ด้วยการเปรียบเทียบวันนี้จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยครับให้ชีวิตเป็นเรื่องกล้วยกล้วยให้รู้ว่าเรื่องกล้วยก็มีเรื่องที่น่าสนใจทั้งในช่วงแรกนี้และช่วงสองอยากให้คุณผู้ชมลองติดตามดูเพราะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นอาจจะอยากรู้มากขึ้นและเรื่องราวต่างๆที่เราพบเห็นและเรารวบรวมเริ่มต้นมาจากภาพนี้ภาพที่เราเห็นกล้วยที่มีสีฟ้าแล้วเขาว่ากันว่ากล้วยที่มีสีฟ้ารสชาติเหมือนวานิลาเราก็เลยไปสืบเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับกล้วยมา จนพบเรื่องราวต่างๆน่าสนใจไปถึงเรื่องหน่อกล้วยที่มีมูลค่าเป็นแสน วันนี้เราจะเริ่มต้นเรื่องราวของกล้วยจากเจ้ากล้วยสีฟ้าๆนี้ก่อนครับ กล้วยสีฟ้าๆที่คุณผู้ชมได้รู้จักและได้เห็นกันมีคนส่งมาให้ผมทางโทรศัพท์ไปเกิดไปศึกษาต่อ เราก็พบว่ากล้วยนี้เขาเรียกว่ากล้วยชวามีรสชาติเหมือนไอศกรีมเจ้ากล้วยชวาเนี่ยบางคนก็เรียกว่ากล้วยไอศกรีมด้วยเหตุผลว่าเนื้อของกล้วยสายพันธุ์ชนิดนี้ เมื่อทานไปแล้วจะมีความรู้สึกรสชาติเหมือนไอศกรีมและยังมีกลิ่นใกล้เคียงคล้ายๆกับวานิลาอีกด้วยมารู้จักเจ้ากล้วยชวาสีฟ้านี้กันครับ
กล้วย ผลไม้ที่เราคุ้นเคยกันดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นทีเดียว ตั้งแต่ลำต้น ใบ ดอก และผล กล้วยมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่กำลังได้รับความนิยมและกล่าวถึงกันมาก คือ กล้วยชวาสีฟ้า หรือกล้วยชวาฟ้านั่นเอง กล้วยชวาสีฟ้า หรือบางทีอาจพบเรียกกันว่า กล้วยไอศครีม กล้วยสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ได้จากการผสมของกล้วยตานีและกล้วยป่า มีถิ่นกำเนิดทางเอเชียใต้ พบได้มากทางตอนเหนือของออสเตรเลีย และพบว่ามีขึ้นในอีกหลายพื้นที่เช่นกัน หากพิจารณาดูที่ลักษณะของผล แล้วมีความคล้ายคลึงกับกล้วยน้ำว้าที่เราคุ้นเคยกันดี เพียงแต่สีผิวหรือส่วนที่เป็นเปลือกจะมีสีฟ้าอมเขียวเล็กน้อย หรือสีฟ้าเงิน กล้วยชวาสีฟ้ามีลำต้นสูงประมาณ 4.5-6 เมตร มีระบบรากที่แข็งแรง ต้านทานแรงลมได้ดี ใบสีเขียวเงิน ผลมีลักษณะสั้นและอ้วนป้อม ในแต่ละหวีมีประมาณ 7-9 ลูก ความยาวของผลโดยทั่วๆไปประมาณ 18-23 เซนติเมตร เปลือกนอกเมื่อยังดิบจะมีสีผิวเป็นสีฟ้าอมเขียว หรือสีฟ้าเงิน เมื่อยังดิบหรือหามอยู่ จากนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนเมื่อแก่จัด ในขณะที่เนื้อละเอียดสีขาวครีม กลิ่นคล้ายไอศครีมวานิลา สามารถกินดิบได้ หรืออาจนำไปประกอบอาหารต่างๆ กล้วยชวาสีฟ้ายังมีชื่อเรียกอื่นๆ นอกเหนือจากที่เรียกว่า กล้วยไอศครีมในฮาวาย กล้วยฮาวายเอียนในฟิจิ ครีในฟิลิปปินส์ และเซนิโซในอเมริกากลาง เนื้อกล้วยมีปริมาณโพแทสเซียมและแร่ธาตุอื่นๆ ค่อนข้างสูงมาก และจากการที่มีกลิ่นคล้ายวานิลา จึงมีผู้นิยมนำมาทำเป็นไอศครีมไขมันต่ำ เนื่องจากในเนื้อกล้วยสุกปกตินั้นมีแพคตินที่สามารถทดแทนสารกัมในการทำไอศครีม และให้ผิวสัมผัสหลอกลิ้นที่คล้ายครีม สำหรับผู้ที่สนใจอยากหามาไว้ในครอบครอง คงต้องตรวจสอบปรึกษาผู้รู้จริง ศึกษากล้วยชนิดนี้ให้แน่ชัด มิเช่นนั้นอาจถูกหลอกให้หลงเชื่อได้ง่ายๆค่ะ
เสียดายอยู่เรื่องเดียวเรายังไม่มีโอกาสได้ชิมเจ้ากล้วยสีฟ้าๆที่ว่ารสชาติเป็นวานิลาจริงหรือเปล่าแต่เราต้องเชื่อไว้ก่อน แต่บางครั้งที่เราเห็นว่าฟ้ามากๆบางทีเห็นผ่านทางโทรศัพท์คนอาจจะไปรีทัชให้ดูน่าสนใจมากขึ้นแต่เขาฟ้าจริงๆวันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้ชิมแล้วจะมาบอกคุณผู้ชมว่ารสชาติเป็นวานิลาจริงหรือเปล่าแต่พอเราศึกษาเรื่องของกล้วยไปเยอะๆจนทำให้เราเจออีกหลากหลายเรื่องราวของกล้วยเหมือนผู้ชายคนนี้ที่ได้ศึกษาเรื่องราวของกล้วยเป็นความชอบจนสร้างเป็นอาณาจักรกล้วยของตัวเอง เรากำลังพูดถึงคุณสมบัติสุขนันท์ คุณลุงสมบัติสร้างอาณาจักรกล้วยลุงสมบัติขึ้นมา เขาเป็นผู้ที่สะสมสายพันธุ์ของกล้วยไว้ในเมืองไทยซึ่งการสะสมของเขานั้นทำให้เขาเป็นเจ้าของอาณาจักรการปลูกกล้วยมากกว่า500ไร่ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี พิจิตร และเชียงใหม่เห็นได้ว่ามีอยู่หลากหลายภูมิภาค แม้วันนี้เขาก็ยังศึกษาอยู่ มีตัวอย่างของสายพันธุ์ที่น่าสนใจหลากหลายเช่น กล้วยน้ำว้าดำ ฟังดูแล้วก็น่าสนใจ กล้วยน้ำว้ายักษ์ อันนี้ยิ่งน่าสนใจขึ้นมาอีก รวมถึงกล้วยสาวกระทืบหอ เรื่องราวของกล้วยน่าสนใจจริงๆนะครับ ไปพบกับอาณาจักรกล้วยของคุณลุงสมบัติสุขนันท์ครับ
สวัสดีครับรายการ168ชั่วโมงผมสมบัติสุขนันท์เจ้าของสมบัติอาณาจักรกล้วยครับ จุดเริ่มต้นในการสะสมกล้วยมา 20 กว่าปีเนี่ยปกติเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมพวกไม้แปลกไม้หายากก็ไปเจอกล้วยต้นหนึ่งลูกมันออกเป็นสีแดงซึ่งปกติตามท้องตลาดจะไม่ค่อยมีคือกล้วยนาคก็เลยเริ่มเก็บสะสมต้นนั้นมาแล้วก็ไปเจอจากหลายๆที่หลายๆอย่างว่ารูปลักษณะมันไม่เหมือนกันกับกล้วยที่เราเคยมี ก็ไปตะเวนหาไปทั่ว จากทุกที่ในเมืองไทย บางสายพันธุ์ที่เราเคยได้มาตามหาต้นพันธุ์เนี่ยประมาณ 8-9 ปีกว่าจะได้ต้นพันธุ์ต้นนั้นมาเก็บเพราะความชอบ เพราะอย่างที่บอกโดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบไม้แปลกเก็บสะสมมาเรื่อยแต่ที่เอาระยะหลังที่เอาออกมาจำหน่ายเนี่ยคือประสบปัญหากับธุรกิจเอาของที่เรามีอยู่ออกมาจำหน่ายผมก็เลยตั้งปฏิญาณว่าผมจะต้องปลดหนี้ด้วยต้นไม้นี่ อาณาจักรกล้วยของเราที่ตอนนี้ที่มีรวบรวมได้อยู่ประมาณ220กว่าสายพันธุ์เนี่ยบางพันธุ์กว่าจะได้มาก็ 7-8 ปี 8-9 ปีบางพันธุ์ต้องเข้าป่าตะเวนหากล้วยเนี่ยขับรถไปตลอดทางข้างทางจะต้องมองใบกล้วยไว้ก่อนคือถ้ามีใบผิดปกติจากที่เราเคยมีเนี่ยเราต้องลงไปดูก่อนว่าเป็นพันธุ์อะไร กล้วย ที่เราหามา 8-9 ปีที่เพชรบูรณ์เนี่ยเขาเรียกกล้วยเข็กน้อยซึ่งตอนนั้นที่ตามหามา9 ปี และอีกพันธุ์ก็คือกล้วยขนุนมันเป็นพื้นที่ที่หาได้เข้าไปหายากเพราะมันอยู่ในเขตจังหวัดยะลา ส่วนที่ลูกค้าส่วนใหญ่เข้ามาตามหามาดูก็มีหลายสายพันธุ์อย่างเช่นกล้วยน้ำว้าดำกล้วยขนุนกล้วยร้อยปลีกล้วยสาวกระทืบหออย่างพันธุ์นี้หมดแต่เราจะเปลี่ยนเอาพันธุ์นี้ให้ไม่ใช่คือถ้าพันธุ์นี้หมดต้องให้รอ ความผูกพันของกล้วยกับคนไทยนะมีมาช้านานเป็นร้อยปีแล้วโดยสายพันธุ์แล้วกล้วยถ้าเราดูแลดี ซื้อไปหนึ่งต้นเนี่ยสามารถดูแลให้อยู่ได้เป็นร้อยปี
พันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้แดงอินโด
ค่ะ ราคาพุ่งไป หน่อละเท่าไหร่แล้วคะ
เมื่อคืนนี้เห็นเมื่อคืนหรือวันซืนนี้เห็นเขาปิดประมูลกันที่1.2 ล้าน
1.2 ล้าน
มีความสุขดีก็ได้จากกล้วยส่วนใหญ่เพราะที่สำคัญก็คือเราปลดหนี้ จาก8หลักเนี่ยได้เพราะกล้วยภายในระยะเวลาไม่ถึง10 ปีจริงถ้าเข้ามาติดต่อได้เลยที่สมบัติอาณาจักรกล้วย 0817512409 หรือ 0852965089
ขอบคุณคุณลุงสมบัติสุขนันท์ที่ทำให้เรารู้จักเรื่องราวของกล้วยและทำให้เราสนใจเรื่องของกล้วยเช่นเดียวกับคุณลุงเช่นเดียวกันผ่านไปผมจะมีโอกาสได้ไปแวะสวนของคุณลุงอาณาจักรกล้วยของคุณลุง อย่างแน่นอนครับช่วงหน้า มาพบกับเรื่องราวของกล้วยที่เป็นตัวท็อปหายากและแสนแพงถ้าผมจะบอกคุณผู้ชมว่าหน่อหนึ่งเป็นแสน คุณผู้ชมอาจสนใจอยากไปปลูกแบบเขาบ้างสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max เมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน